ไม่เสียชื่อที่เป็นทายาทคนบันเทิง งานละครเต็มตัวเรื่องแรกของ เรซซิ่ง อัครนันท์ ลูกชายสุดหล่อ แพท ณปภา การแสดงหายห่วงโผล่หน้าจอมาทีไรพกความใสความน่ารักมาปล้นใจแฟนๆหน้าจอทีวีตลอดเว งานนี้จับตามองกันต่อกับละครมิติใหม่งานดีมีคุณภาพ สงครามเงิน ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ผลิตโดย CHANGE สองห้าหกหนึ่ง ถึงเวลาปล่อยของโชว์ซีนดราม่าของน้องเรซซิ่ง ที่ต้องประชิญซีนอารมณ์กับตัวแม่ตัวมัม น้ำผึ้งณัฐริกา ผู้สวมบทสาวไฮโซตัวแม่ ลายทอง ผู้มีอาการทางจิตจับตัว อาร์ม มาทำร้ายด้วยวิธีการเกินจะคาดเดา งานนี้ย้อนรำลึกความหลังว่าถ้าตัวเองไม่แทงลูกกับอัคราว คงมีลูกสาวมาเติมเต็มความรัก เลยจับลูกกับอีกเมียหนึ่งมาแต่งหญิงแบบหลอนๆณจุดนี้เลยได้เห็น เรซซิ่ง ที่สวมบทเป็น อาร์ม มาในชุดเดรสราตรีฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมว นอนสวยๆให้ป้าน้ำผึ้ง แต่งองค์ทรงเครื่องติดกิฟออกมาน่ารักน่าตี เป็นอีกหนึ่งซีนอารมณ์ของเรซซิ่ง ที่ต้องทำสมาธิอย่างหนัก แต่ขอเมาส์เบื้องหลังการถ่ายทำสักนิด กว่าจะเข้าซีนนี้ เรซซิ่ง ขอเติมพลังกินขนมถุงก่อนเข้าฉาก และขอกำลังใจจากพีชานนท์แฟนปัจจุบันของแม่แพทณปภา ที่คอยคุมเข้มเฝ้าดูอยู่หลังจอมิเตอร์ ยืนยิ้มปลื้มปริ่มกับการแสดงของน้องเรซซิ่ง แก้มแตก หลังถ่ายฉากนี้จบหลง เรซซิ่ง รักใน costume นี้หนักมากขอทีมงานเอาชุดราตรีในฉาก ใส่กลับบ้านไปเซอร์ไพรส์แม่แพทถึงที่บ้านปักหมุดรับชมความน่ารักความสดใสกับซีนอารมณ์ น้องเรซซิ่ง ได้ในละครกระแสดี สงครามเงิน คืนวันเสาร์ที่วันที่ สามสิบ กันยายนเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้า น.หลังจบรายการทุบโต๊ะข่าว ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่